ครับ นี่กำลัง
เปิดวันสอง
ทำช่างกำลังปักรื้อนะครับลูกค้ากำลังรื้อเปลี่ยนประตู
ขนาดนกหอกไม่ได้ตี
นะครับ ครับนะครับกำลังทำรายการให้นะครับ ฝั่งนี้ไม่โดนนะ โดนฝั่งขวาอันเดียวนะครับ ผม
เพราะว่าการเข้าหอมันมันก็หนาวแต่ตัว
อืม
เดี๋ยวเราไปเช็คเราเราดูถึงว่าครับ
ฮะ
ร้อยชาติอีกแล้ว
สามศูนย์
มันออกมันออกเลขมอไซค์ที่ยกสามตัวเลย
แมน
เพื่อนโยมถูกแน่เลย
ทะเบียนมันหาสามศูนย์
โอ้ยเต็มเต็มเลย
อืม
ถือตัว
หมาขี่รถอีกแล้วมั้ง
ถึงต้นแล้ว
ว่าเข้าไปบ่
คันซื้อก็ถือโต๊ด
โมเมน
แต่ว่าหมอนี่มันบ่ซื้อ
เลขเลขรถแก้หาสามศูนย์
ก็มันก็ซื้อ เออ
เรียกแกประจำอยู่ดิ
อืม
แกซื้อประจำ
ต้นปีมันออกสามตัวตรงคนนี้
อืม แมน
มาขี่รถ
เออ
แล้วแล้วเพื่อนเราเนาะเกิด
อ่า ฟังไว้เด้อ ได้ดูคลิปนี้นะครับ
เกิดจังหวะเราเป็นบ่ล่ะเอ้ย
ห้าสามศูนย์
หยังโดนใจเราจังซี่นะ
เนาะมีดวงเนาะ
เอา
เวลาคนแบบว่าช่วยมันเลยถูกเนาะ
ไอ้คนอยู่ตึกอ่ะฝันว่าได้ขี่รถ รถเจ้าของอ่ะ
ทะเบียน
เอาคือเก้าสามศูนย์ไม่ทะเบียนเพราะเรียกว่าคันเลขออกศูนย์สามจะมากินเบียร์น้ำข่อยได้อพะนะ
แต่ว่าก็ไปกินแล้วเหมือนกัน
แรกนี่ผมก็ได้กินเบียร์แล้วเมียข่อยเลี้ยง
โอ้ตายวะได้กินอีหลีตัวนี้ปะ
ได้ เมียข่อยได้ลอยพวกเด้
บ่
อ่า
สามศูนย์ดิบ่
อ่า
โอ้เลขศูนย์สาม
ที่วันก็ได้อยู่ห้าสิบบาท
บ่
ก่อนหมวดก่อนฟันสองร้อยฮะ
ได้บ่ ไอ้แค่มันซื้อหยังก็แปดหกว่ะเราแปดเก้าคือว่าขับหัวลูกเลยว่าอ้าหนูมาถึงพ่อแล้วนะ
หกศูนย์หกศูนย์มาเด้
ซื้อแปดหก
โอ้เพนเอามาจากวัดมหาบุตรนั่นน่ะ
เออเพราะพวกกลับหัวหรอก
เออ
เขาให้ถือเลยเด้น่ะ
เราเราเห็นปั๊บแล้วก็แววลอตเตอรี่เลย
เขาให้ถือเลยเด้น่ะ
คือพวกกลับหัวเนาะ
แม่น
เนี่ย
ถือยายซื้อนี่แหละ
เราบ่เคยซื้อหวย
บ่
เออเราบ่ซื้อได้ลอตเตอรี่เรา
เอา
เดี๋ยวเอิญเนาะ
เตี้ย
พอแล้วก็ซื้อ
แล้วมา
แปดเก้าดิบ่
เราหาทางน้ำมันแล้วเราเสียพอพาไป
ถือยังถือถือแปดเก้าดิบ่
ไปเผาต้นตะเคียนแล้วอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ถือแปดเก้าดิบ่
เราซื้อแปดหก
เอาแปดหกไม่ถือต้องบอกแปดเก้า
ถือแบบ
กันนั่นล่ะเราบ่เคยซื้อหวย
บ่กลับหัวเนาะ
โอ
หยัง้
แล้วพวกกลับ
แต่เราอั่นคนซื้อหวยคือแม่เราเป็นหยัง้เราสิบ่ถือ
โอ
ว่าซื้อหวยก็ซื้อแปดหกแปดเก้าเนี่ย
ไปไปซื้อน้ำไม่แก้วซื้อตารางแม่บ่นบ่ซื้อฮะมันเอ้ยวะตาย ไม่ไหวเลย ช่างวัด ครับคลิปนี้ไว้ทำนี้ก่อนครับหน้าพ่อกันไหมเด้อลูกค้าถ่ายดูแล้วนะ ครับกำลังทำนะครับ ช่างกำลังทำอันนี้เปลี่ยนให้นะครับเนี่ยครับผมขอบคุณ ครับแหนบก็เปลี่ยนแล้ว ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ